สำหรับการแนะนำหลังผ่าตัดต้อกระจกค่ะ ข้อหนึ่ง ห้ามน้ำเข้าตา เป็นเวลาหนึ่งเดือน งดกิจกรรมที่จะมีน้ำเข้าตาอย่างเช่น สระผม ล้างหน้า หรือว่า ว่ายน้ำ สามารถที่จะออกกำลังกายเบาๆได้ค่ะ อย่างเช่น เดินจ็อกกิ้ง เดินอยู่ในบ้าน งดออกกำลังกายแบบหนักๆนะคะ สำหรับยาค่ะ ยาที่จะต้องใช้สำหรับหยอดตา ก็จะเป็นยาที่ได้รับกลับบ้าน จะใช้ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ส่วนยาที่ผู้ป่วยใช้อยู่แล้วเป็นประจำ อย่างเช่น ยาเบาหวาน ยาความดัน อันนี้ใช้ต่อเนื่องได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องงด ส่วนอาการที่จะต้องมาพบแพทย์ก็คืออาการตามัว ปวดตา แล้วก็ตาแดงค่ะ แนะนำให้ใส่แว่นป้องกันไว้ตลอดเวลาค่ะ โดยเฉพาะช่วงนอนหลับให้ใส่ที่ครอบตาที่ได้รับจากทางโรงพยาบาลไปค่ะ